สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับ ช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ ได้เวลาแล้วครับ เตรียมตัวเดินทาง บ้านโพธิ์ลังกา ตำบลยางกันทรารมย์ครับ
มาเด้อล่ะมากินต้มไก่ ขอบคุณค่ะ มาไหมล่ะ กินข้าวธรรมดาก็มันอร่อยนะ เอาปล่อยออกมาไหม น่าอร่อย
พอจิตาไปใส่
ไปตามไปอาบน้ำสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับพี่น้องมากินข้าวเลี้ยง ตอนเช้า ข้าวเช้าตอนเย็น
ข้าวเช้าแล้วข้าวเที่ยง
ถึงหอดวงกับข้าวเที่ยง เที่ยงเวลาเล็กไปอีกก่อน
น้ำในงานหน้าเต็มเลย ฝนตกเมื่อคืนครับ เอาขึ้นไปจังไดนอนี่ มาจากทางไหนล่ะนี่ เอาโดไปสายนอนนี่ โด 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 เดี๋ยวเจอบึกโด เดี๋ยว โด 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 มา จัดการเลย โด บึกโดบอยู่ขึ้นมาเลยนี่ มา โด มานี่ โดมานี่ ไป พุ่นพุ่นไปเหรอ <laughs> เห็นโดบ่ได้เลย ญาติขึ้นมาจังไหนนี่ โดนี่นอนรับเลยบ่เบิ่งเฝ้าเลยนี่ไป มือแรงอยู่กันทรม โพลังกา เอ๊ะขึ้นมาทางไหนขึ้นมานี่บ่
เออลูกพี่ว่าอันนี้ เขาปฏิบัติกันอย่างนี้เลย
บอกเลยตัว
บ้านเดียวนี่ล่ะบ้านอื่นบ่เห็นหรอก
ย่านฝนสาด
มันเขาก็หนีตั้งห้องดิ บ้านเดียวนี่นะอื่นบ่เห็น พอบ้านเดียว
กำลังเก็บสีครับ เก็บสีเก็บบ้าน ใกล้ละ บ่ใกล้ครับมื้อนี้งาน อยู่ใกล้ๆบ้าน
เมื่อคืนเนี่ยกบตัวนั้นเนาะโค้งกันเนี่ยเนาะใหญ่เนาะอื้อขอกลับมา
ยืนสิห้องมันบอกมาจากห้อง
ปะนางปะนางปะเนนเป็นบกล้าจับ
ไปขอกำมือเต็มมืออันเนี้ย
บ่แม่นหันไปทางผีกับกบหันมาทางผีกับกบข่อยบ่ออกมาหามันหิวข้าวกับตายข่อยบ่ออกมาเลย
ว่า
มัน
เออ
เตรียมชุดแดง
สิลอกว่าเรา
เพิ่นว่าจังได
ไว้นำครับ
จังห้องกับพ่อ
เพิ่ นกำกบได้ปะเดี๋ยวสิรออีหน่อยออกมา
มื้อนี้เตรียมชุดแดงไว้นำ
อันนี้ก็เว่าดังดัง
ชุดมาใหม่
วันนี้แต่ป้าตัวบังใหญ่นึงพุ่นน่ะเออข้างหลังแม่นแล้วกลัวไปหัวมันปวดขี่กับปวดได้หัว โอดว่าซั่น
ข้างนี้ก็พ่อลุงจับมาใส่ตะกร้า
ไปเอากับพ่อลุงแล้วค่ะก็ไปเบิ่งเงินอยู่ตัวเนี้ยเฮ้ยโอ้ย
มันอยู่ไส
มันออกไปจากนี่ใช่ไหม
เล่นอยู่ห้องห้อง
มันออกจาก
หลุดไปจากนี่ใช่ไหม
แกไปเอาอยู่นู่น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 
นี่ พอเอามาลงนี่นะมันก็ขึ้นไปอีก
แคมของงัว แคมของงัวเหมือน
มันออกเบิดแล้วบ่
พอเอามาลงไว้มันขึ้น
แล้วไปเอาแคมของงัวมาเมื่อคืนในสี่ตัว
อีกอันนึงเอามาลงทางนี้มันก็ขึ้นมาทางพี่อีก
เพราะว่ามันออกเบิดแล้ว
มื้อนี้ชุดแดงครับมาใหม่ใส่มื้อแรก
มันสิไปหาคายน้ำตื่น
บอยเอาตอนเพิ่นกำลังเปิดประตูออกมานะก่อยถึงบ้านปากแล้วเป็นนางมันก็บอกออกมาก็คือ
อยู่
รอจังไดคือมีแท้คือบ่เห็นออกมาจากเสีย
บ้านโพลังกาครับมื้อแลง
ว่าสิว่ามาเบิ่งอันนี้เขาเจ้ามาเหิน
ที่แท้เพิ่นจอบเบิ่งทางในเห็นแต่กบ
พอได้ยินเสียงมันว่าเขาบอกมา เพราะว่ามันต้องเอามาแจก
เออพูดทำไมล่ะ
ไม่พูดอยู่นู่นนะ
พูดอะไรจับมาถือยืนอยู่อย่างนี้
นู่นน่ะ แล้วมายืนรออยู่ไง
มาพี่เพ่เพ่เจออีกแล้วข่อยว่า ข่อยก็ปิดประตูล็อกข้างหน้าข้างหลังแล้ว มันจะวางมันจะเข้าหากูได้
ถ้ากูไปยากยังไม่ถูก
มันเป็นคนใหญ่เนาะ
เมื่อก่อนนะที่ว่าเป็นเด็กก็ชอบหากบหาเขียดอันนี้ไปอยู่กรุงเทพโดน <laughs>
มาไล่บอก
ไปกรุงเทพโดน
เขียนดีๆ
ไปอยู่กรุงเทพนาน
บ้านนี้มีอันไฟส่องน้ำมันเนาะเขาเจ้าเราจับเอาหะนะ
กลับมานะไม่หาไปหากบเจอกบตัวใหญ่ไม่กล้าจับ
มันก็สิไปทัวบ่ละหดพุ่น
เออมันน่ากลัวไปเลยนะคราวนี้ไปมามาอยู่มันเราก็จับบ่อยๆบ่อยๆเข้ามันก็เลิกกลัว
นี่ของกบน้ำเด้อบ่แม่นแต่กบเลี้ยงบ่รู้หั่น มันว่ากบเลี้ยงอยู่สูง
ใส่สีนี่งามบ่
อุ้ยมันใหญ่เกินก็คิดว่ามันไม่ใช่กบบ้านเราคิดว่าเป็นผี
ที่ใดเขาส่งมาก็ใส่ให้เขาถ่ายรูปให้เขาไปจบกัน
ไปเลยดีไอ้นี่ไปเร็วโห
เดี๋ยวขอซื้อของให้ก่อน
ใส่เวท
อีหยังวะเนี่ยเพราะว่า
กลัวหมากอันนั้น
ไป
หมากอัน
มากลูก
ลูกพับ
เหียน
ลูกพับแต่เดี๋ยวบ่แม่นลูกพับอันปลา
ลูกพับ
ที่เขาเจ้าเอามาอันแบบนี้ มันเป็นหัวลูกเขียว อันนั้นเพิ่นบ่มาอีกบ่เพิ่นบ่เอาหมากอันนั้นมากินอีกบ่
มาหยัง
หมากกัน
ไอ้ดีๆก็บักดู พ่อ
อ้าว
อืม ดีๆมันใหญ่กว่าบักโดด โตมันอ้วน โอ้ยแลนจนสิบ่แพ้ล่ะ
อุ้ยอันไปโอนยีเส้นจนมือหงิกเนาะ
แถวนี้บ่มีลูกไหนเนาะ
หลายแฮง
เฮ้ยลงน้ำมากินน้ำแบบอร่อยอุ้ยอุ้ย
มันไล่กบเมื่อคืนนี่บ่มันไล่อ้อมทีบอยู่กบก็ออกหลายกระดอก
ดีดี ดีดีฮัดว่ายน้ำ
อ๋อมันเล่นกันดีนะ
กระเดีย ออกจนมาเบิดเบิดน้ำไห้หน้าพุ่น
เออ มันหัดว่ายน้ำมันว่ายน้ำไม่เก่งเหมือนไดโด
คนยาว
มันไล่กุบลงมา
ทำไมมันกินน้ำแบบนั้น
ลุงพลเมื่อนั้นเจ้าซื้อนะมาจากบาท
ดอ
อุ้ยอุ้ย
ดอดอดอ
มันไหวคูกันงามเนาะ
เอ อมันเล่นกันดีเนี่ย
มันน่ารักว่ะ
เมื่อนี้ยังบอก ไม่ไฟนั่น
รอดีด้วย
แฟนจ๋า
เขาพาสั่นกับสั่น
พี่โด
โอ้ยไอ้ดีมันอ้วนแล้วมันวิ่งมันเหนื่อยมัน
อีหยังน่ะนะอีหยังก็เบเกอร์บ่
พี่โด
โอ้
โอ้ย
เขามาต่อตรง่
รอดีแน
ให้มาตัวให้
สร้างไฟน่ะนะ
มันตัวตรงน่ะมันเป็นอะไรไหม
แต่ เบรกเกอร์ตัวนั้นมันรองรับเบรกเกอร์ของตุ๊กตารองรับเบรกเกอร์หลังของน้ำไง
หึ ไหน
เราก็เลยโยกจากเบรกเกอร์ตัวนั้นมาต่อตรง
เออยาวอยู่ดี ยาวก็ต้องต่ออยู่นี้
ต่อ
แล้วก็ให้เบรกเกอร์หลังของน้ำรับโดยตรง
ไม่ใช่ยาวขนาดนี้ต้องต่ออยู่นี้
เอาบ่ต้องเสียเงิน
อันนี้
มันยาวกว่านี้อยู่
แมันบ่
บอเราเอง
เลยจบ
แล้วตะกี้เราก็มาเฮ็ดดิ
นี่ ก็ยาวแล้วนะ
คือเรา
เออแต่มันเล็ก
เอามาแบบ
เล็ก
ผ่อนกำลังของเบรกเกอร์ตัวนั้นลงให้เบรกเกอร์ตัวนั้นมารับ
เด็กน้อย
เอ๊ะ
มันก็เลย
นี่บ่ใส่ไหม
รับได้
มันคือบ่ค่อยเหลือ
ไหน
แหวนเนี่ยใส่ใหม่ทำไมมันไม่ค่อยเลื่อม
ใส่ใหม่คืออะไรก็อันเก่าเด็ก
มันเก่าบ่ เล็บใส่แบบนั้นจนเล็บเหลืองเนาะ อันแนวสูบอะ
เล็บ เดี๋ยวสุก
ต้อง
เล็บเอามาสูบกัน
เดี๋ยวสุก
เอาเล็บนั้นมาสูบ
ไอ้
อุ้งอิงใส่ดำคืออยู่จริงมันบ่
เออเนี่ยแหวนนั่นดูมนไปเลยเนี่ย
อิง
แหวนบ่ใส่
มวนลงมวนลงไป
แทบมืออีกแล้ว
ใส่
คิงมันคิงมันคิงมันไอ้
คนกิงโซมสิใส่อัน
เข้ม
จากแม่บี
คิงเค็ม คิงเค็มมันก็ดำนะ
ร้อยเอ็ด คาถาอุ้งอิง
โอ้ย
คาถาอุ้งอิงอีกแล้ว
เราก็ท่องนะทำไมเราไม่ได้วะ
ผู้ใดใส่ละแลเอามาสิใส่นี่
ท่องว่ายังไงเอา
ป้าประวันคือบ่บอกข่อยว่ามีอึ่ง
มีอะไรรถแล้ว
เอา แต่เจ้าของเป็นคนซื้อข้าวปุ้นมาเห็ด
ไอ อีก
ข่อยนี่แหละซื้อมาเจ้าข่อย
ก็บอกว่า
คนหนึ่ง
ถามก่อนสิไปว่าเฮ็ดหยังประวัน
อีกคนหนึ่งเพิ่นโอนเขาบัญชีเจผมส่งสลิปให้เราได้ในแชท
ก็เฮ็ดข้าวปุ้นเฮ็ดแกงหน่อไม้ก็ เฮ็ดก้อยบักเฮ็ด
อะไร
บ่มีใครบอกเลยเนี่ย
ก็บอกวังขึ้นรถตู้ว่า
ตัว ตัวมันยาว
ยังเฮ็ดบ่ทันแล้ว
ก็เลี้ยงไปเรื่อยๆนั่นแหละเลี้ยงไปเรื่อยๆดูแลดีๆ
เลี้ยงไปเรื่อยๆเฮาก็ตัดออกเฮาก็
แต่ระวังมันจะฉีกระวัง
เหลืองเบิดแล้วนี่
อย่างเดียว
ใส่ดู
อันไหน
นี่
ใส่ดูยังเศร้าใส่เกือบ
ผู้ใดเราอึ่งมาไว้ในนี่คะสี่โกโดอยู่
มันบ่แซ่บมันบ่มีคนกิน
เอาบ่มีกิน
ไทยบ้านข่อยกินบางเที่ยงกับมัน
ไม่ไปหรอก
ทาสีบางนาง
มื้ออื่นบ่แม่นบอกเขาสี วันที่ 15หวย
เขาตักบาตรบ้าน
วันที่ 17ตักบาตรหน้าโอ้ตักบาตรหน้าตักบาตรบ้าน
บ้านตักที่ไหน
ตักบาตรบ้านในหมู่บ้านตักบาตรทำบุญ
อ๋อที่ว่าย่างอ้อมกันบ่
แบบ
ที่นี่เหรอในนี้น่ะเหรอ
ที่หมู่บ้าน
หมู่บ้านไหน
หมู่บ้านหนองคู
แม่จะไปตักบ่
เลี้ยงปู่ตาไง
แม่จะไปใส่บาตรบ่
ตักบาตรเลี้ยงปู่ตาตอนเช้า
มันคือหอนตายแม่กูเมื่อยกูก็บ่ไป
เมื่อยเด้ นางโดนเติบอยู่
ไปไก่คนบ้านน้อง
ตากแดด
เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับ
แดดลงแดดลง
แห
พ้อกันบ้านโพธิ์ลังกากันทรารมย์ครับ สวัสดีครับ
ไม่กูตั้ง